กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมา ติดตามตัวเลขอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองครับ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนี่ได้ยินข่าวว่าให้โชคให้ลาภชาวบ้านนี่ถูกมาหลายงวดเนาะครับเนาะผู้เพิ่นมาซองมาลูบมาลูบแป้งครับ ก็แล้วแต่สายตาท่านผู้ชมสิเห็นเนาะครับเนาะกับบ่าวแอมเราทงครับ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองเป็นต้นใหญ่ยาวครับท่านผู้ชมต้นใหญ่ยาวครับ เอาขึ้นจากน้ำมา โดนเติบแล้วครับ บ่าวแอมเราทงนี่หูยิน ข่าวก็เลยมาติดตามไปฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะท่านผู้ชม ก็ขออนุญาตจุดธูปจุดเทียนครับกกสิผ้ายางชมบารมีของเจ้าแม่ตะเคียนทองกันครับท่านผู้ชม ก็มาค่ำๆมืดๆครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงกันไปเด้อครับท่านผู้ชมเนาะก็แล้วแต่สายตาเฮาสิเห็นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางบัดหาผู้ยังบ่ทันได้มีตัวเลข บ่ทันได้มีตัวเลขในใจเนาะครับเนาะอยากซองเบิ่งก็ซองไปพร้อมๆกันคลายเครียดนะครับคลายเครียดครับผมท่านผู้ชม ครับ ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภก็ซื้อสุดซื้อหยังมาห้อย มาถวายครับ บ่าวแอมเราทงขออนุญาตจุดธูปจุดเทียนบอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางก่อนครับ อุกกับกูครับท่านผู้ชม สอง สาม สี่ ห้า กับกูห้องหาเทือครับท่านผู้ชม แป้งกับพร้อมแล้วเนาะครับเนาะขอน้ำเพิ่นเรียบร้อยแล้วก็เอามองนี้แหละครับท่านผู้ชม ง่ายๆเพิ่นให้ง่ายๆครับท่านผู้ชมเพิ่นให้ง่ายๆ เจ้าแม่ตะเคียนทองโปรดคุ้มลูกหลานกับ เอฟ ซี เด้อเจ้าแม่ตะเคียนทอง เบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะครับเนาะว่าสิเห็นขึ้นตัวใดเนาะครับเนาะตัวนี้แล้วแต่ดวง เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทงก็นี่ก็หามาให้เป็นแนวทาง เอามาฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะมีโอกาส ว่างๆก็เลยมา กราบสักการะ เจ้าแม่ตะเคียนทองมาทาเพิ่นให้โชคใหญ่ ขอพรเพิ่นให้อยู่ดีมีแรงครับท่านผู้ชม ก็เบิ่งไปนำกันครับท่านผู้ชม เพิ่นให้แล้วล่ะครับผมกับโก้ห้องหาเทื่อ เนาะครับเนาะ กับกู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 กับเก้าใส่เก้าหาก็ได้ครับท่านผู้ชม <laughs> กับกูตัวหนึ่งกับหนึ่งเก้าหาเนาะว่าหันว่าหันการหนึ่งเก้าหก โอ้ ก็ลองเบิ่งครับเดี๋ยวสีจ้องให้เบิ่งเด้อครับท่านผู้ชม สิเห็นตัวใดเนาะครับเนาะ อืม เห็นเรียบร้อยแล้ว เห็นง่ายแต่เนาะครับท่านผู้ชม เห็นเรียบร้อยแล้วครับ ขนคิงลูกหยาบหยาบแล้วครับเป็นเลขสองตัวครับท่านผู้ชม เลขสองตัวเลขสองตัวเด้อครับเด้อ ว่าแต่ถ้าลงไปเห็นเลยครับ เดี๋ยวเบาแอมเราตรงหาใหม่ก่อนครับเข้าหนึ่งหาใหม่ก่อน ครับผมท่านผู้ชมว่าแต่ตั้งกล้องกับเพิ่นก็ให้เลยครับ เป็นเลขสองหกครับท่านผู้ชม เบาแอมว่าสองหกก็คักแล้วนี่ครับนี่ขีดมานี่นี่ มานี่เนาะครับเนาะนี่ นี่ครับ อันนี้เลขหกนี่ชัดเจนแฮงครับท่านผู้ชม สองหกหกสองเนาะครับเนาะ สองเก้าก็ได้แต่เป็นสองหกก็คือเอาสองหกแหละครับผม ชัดเจนแฮงครับท่านผู้ชม ก็ซองมึงไปนำกันครับเบาแอมเราทงกับสีจ้องให้เบิ่งครับ เบิ่งเลขสามตัวเนาะครับเนาะ มาแต่ละที่ต้องได้สองตัวสามตัวไปฝาก เอฟ ซี แหละครับ คันถ้า เอฟ ซี เห็นตัวใดก็ คอมเมนต์คอมเมนต์บอกบ่าวแอมเราทงครับท่านผู้ชม นี่ครับสองหกครับ ปึ๊บปึ๊บ ได้สองตัว หาสามตัวไปพร้อมๆกันครับ แต่เลขสามตัวนี่ยังบ่เห็นครับท่านผู้ชม เบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะ เลขสามตัวท่านผู้ชมเห็นบ่ครับ แต่บ่าวแอมเราทงนี่ยังบ่ทันเห็นเลยครับ แต่เห็นอยู่แต่ยังบ่ทันได้ชัดเจนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ดูใหม่อีกครั้งหนึงครับ สาธุสาธุเจ้าแม่ตะเคียนทอง โปรดพุ่มลูกหลานเด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภสามตัวเด้อเนาะครับเนาะ สาธุสาธุสาธุ แต่สองตัวนี่สองหกครับท่านผู้ชมเห็นชัด ทั้งเทิงดีบ้างครับ รูปแป้งอีกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่างหันรูปเธอแรกเห็นสองตัว ขอสามตัวเด้อสาธุ ครับผมกระเบิงไปน้ำกันอีกครับ เห็นตัวใดกับคอมเมนต์บอกเปาแอมเราทงน้ำครับท่านผู้ชม กับโก้ห้องหาเทือครับท่านผู้ชม เอาหา สองหกมาใส่บ่จับใส่เอาเนาะครับ เอาหาสองหกก็ได้ครับท่านผู้ชมเนาะตัดหน้าตัดหลังกันเล่นนะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่นะครับโอ้ขนชิงลูกหยาบหยาบเลยครับท่านผู้ชม ขนชิงลูกหยาบหยาบเลยท่าเที่ยวที่สอง อันนี้ก็สิเป็นห้อยเพิ่นออกเพิ่นเข้าก็ได้มั้งครับนี่ ครับเดี๋ยวเบาแอมเราทงก็สิตั้งกล้องบ่ให้สะเทือนเนาะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี เบิ่งดีๆครับ ครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกสิเขียนตัวเลข เจ้าแม่ตะเคียนทอง ไว้แคปหน้าจอครับท่านผู้ชม เป็นตัวเลขสองหกสองหกครับ สองหกเนาะครับเนาะได้สองโตวครับเพิ่นให้สองโตวครับท่านผู้ชม แต่กับโก้นี่ก็ห้อง หาเทือครับ ห้องหาเทือ ก็ลองเอามาจับใส่เอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาลองมาจับใส่เอาครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำไปเด้อครับท่านผู้ชม ไปเบิ่งตัวเลขกันเลยครับ ครับผมนี่เด้อครับ เลขเจ้าแม่ตะเคียนทองเนาะครับเนาะ ว่าแต่ตั้งกล้องลงไปก็เห็นเลยครับสองหกสองหกครับท่านผู้ชม ย่างเข้ามากับโก้กะห้องหาเทือครับกับโก้ห้องทักหาเทือครับ สงสัยเพิ่นว่าให้แล้วล่ะครับตัวนี้สองหกสองหกเพิ่นให้สองตัวเนาะครับเนาะ กับโก้กับโก้ห้องหาเทือนี่บ่าวแอมเราทงก็เลยมาจับใส่ห้าสองหกห้าสองหกเลยครับท่านผู้ชม งวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกะลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันคลิปหน้าให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ